แทนใจมอบให้เจ้า ฝากไป บอกสาวว่าพี่ยังเฝ้าคิดถึง ฝากถ้อยคำย้ำความทรงจำครั้งหนึ่งที่ตริดตราตรึงยังหวานซึ้งใจไม่ไหว อยู่ห่างกันทุกวันพี่อยากเห็นหน้า ดึกดื่นตื่นตา ละเมอหาเธอรำไป อยากให้รู้แม้ว่าจะอยู่แสนไกล ว่าพี่ห่วงใยคิดถึงเธอไม่สางไม่ สางพี่ฝากเพลงนี้ลอยล่องลมพัดไป หาเจ้าจอมใจเมื่อยามไกลกันลับตา ว่ายังคง ซื่อตรงต่อคำสัญญา สัจจะ วาจา ให้ไว้จำได้หรือเปล่าฝากบทเพลงนี้มาเยี่ยมยามถามไทยอยู่ดีชะไหน ทำไมไม่ส่งข่าวคราว อย่าให้พี่ ต้องกลายเป็นคนรักเก่าโปรดอย่าใจเบา จนลืมเจ้าของเสียง เพลง ขอบคุณทุกท่านนะครับซึ่งร่วมทำบุญด้วยกันกับทางวัดช่องลมของเรานะขอบคุณอย่างสูงเลยนะฮะ ที่ฝากเพลงนี้ลอยล่องลมพัดไป หา เจ้าจอมใจเมื่อยามไกลกันลับตา ว่ายังคง ซื่อตรงต่อคำสัญญา สัจจะ วาจา ให้ไว้จำได้หรือเปล่า ฝากบทเพลงนี้มาเยี่ยมยามถามไทยอยู่ดีชะไหน ทำไมไม่ส่งข่าวคราวอย่าให้พี่ ต้องกลายเป็นคนรักเก่าโปรดอย่า ใจเบา จนลืมเจ้าของเสียงเพลง นานๆเจอกันทีนะครับงานไม่ค่อยมีก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับก็เลยฝากความรักไปกับเสียงเพลงแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณครับผม อีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ดีๆมีความหมายนะครับขอบคุณที่รักกันนะฮะขอบคุณ ถ้าใครที่ยังไม่ได้นะครับไปนมัสการปิดทองขอพรขอพรหลวงพ่อก็เชิญกันได้ที่กองอำนวยการนะครับไม่มีสนนราคาใดๆนะฮะ โชคดีที่เจอ ขอบคุณที่เธอรักฉัน ฟ้าคงต้องการให้เราพบกันรักกันชาตินี้ฟ้าส่งเธอมาเพื่อเป็นยาช่วยชู ชีวิตร่วมหวังบนทางพักดีขอบคุณอีกทีนะที่รักฉัน ไม่มี เดือนดาวฉุดดึงใจเจ้าหรอกน้องทางรักที่มองไม่มีหรอกน้องบันได สวรรค์ มีแต่ความจริง สิ่งที่เห็นด้วยตาเธอนั้น คือรักล้นค่านั้นที่ตัวของฉันผู้ร้องใจนา เวลาผ่านไป ภาระเล็กใหญ่เกิดมี ยังพร้อมอยู่ไหมคนดีเคียงข้างฉันนี้ไม่มีเหินห่างเพียงเรามีเรา ร่วมเป็นเงาให้กันสุดทางมืดมิดก็เหมือนสว่างไร้สิ่งกีดขวางบนทางใจ เรา โชคดีที่เจอ ขอบคุณที่เธอรักฉัน ฟ้า ให้รางวัลฟ้าคงสงสารรู้ว่าฉันเหงา ขอเธออย่าไกล จวบใจฉันหายใจแผ่วเบา อย่าทิ้งฉันให้เปลี่ยวเปล่าขอจองตั้งเจ้า หนุนคลาวสิ้น ลม ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับที่มานั่งปิกนิกกันอย่าเพิ่งเมาซะก่อน ไม่เมาแล้วไม่เหลือ โชคดีที่เจอขอบคุณที่เธอ รักฉัน ฟ้า รางวัลฟ้าคงสงสารรู้ว่าฉันเหงา ขอเธออย่าไกล จวบใจฉันหายใจแผ่วเบา อย่าทิ้งฉันให้เปลี่ยวเปล่าขอจองตามเจ้า หนุนคราวสิ้นลม ขอบคุณครับขอบคุณนะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสนะครับพร้อมด้วยคณะกรรมการทั้งหญิงและชายและที่จะลืมเสียไม่ได้เลยต้องกราบขอบคุณนะครับไปยังคุณเจ๊จ๊อบนะครับซึ่งช่วย ออกค่าใช้จ่ายนะครับส่วนหนึ่งหรือว่าจัดหาลิเกมาทำการแสดงในคืนวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณชาวบ้านชาววัดช่องลมด้วยนะครับพร้อมด้วยคณะท่านแม่ครัวที่ต้อนรับเลี้ยงดูอาหารหวานข้าวสำหรับทีมงานมาอย่างดีนะฮะยังไงนะครับหากแม้ว่าท่านผู้ชมท่านหนึ่งท่านใดหรือว่าคณะกรรมการวัดหนึ่งวัดใดได้ติชมผลงานกันแล้วสนใจจะติดต่อสอบถามวันว่างของทีมงานนะครับเพื่อที่หาไปประดับเกียรติในงานของท่านก็เชิญติดต่อกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ แปด ห้า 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 สาม สาม ห้า สาม หกติดต่อสอบถามกันนะครับหรือว่าจะไปกดไลค์กดแชร์กันได้ก็ที่แฟนเพจนะครับนฤพล พรพรรณ พรทวีนะครับหรือว่าขวดนฤพล พรทวีก็จะมีรูปนะครับ คลิปการแสดงนะครับตารางงานอัปเดตรูปศิลปินนะครับอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะครับเป็นกำลังใจนะครับดีๆมอบให้กับทีมงานนะครับสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกสู่ด้านหน้าเวทีให้กับท่านผู้ชมนะครับถึงแม้ว่ากองอำนวยการนะครับจะหยุดใช้เสียงลงไปแล้วระหว่างนี้ก็ยังไม่ได้ปิดให้นะครับท่านผู้ชมได้ไปร่วมบุญนะครับยังไงก็ยังร่วมบุญอยู่กันได้ตลอดเวลาไม่มีสนนราคาใดๆแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านผู้ชมนะครับไปนมัสการขอพรหลวงพ่อกันได้นะครับสำหรับท้องเรื่องที่จะทำการแสดงในคืนวันนี้นะครับก็เจ๊จ๊อบขอมาก็ไม่ขัดใจกันนะครับต้องขออภัยสำหรับติดตามชมอาจจะเคยชมกันบ้างแล้วสำหรับคืนนี้รับรองยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับเพื่อไม่เป็นการล่าช้าเสียเวลา สองร้อยสี่สิบนาทีต่อจากนี้ไป ขอเชิญให้ก้าวเข้าสู่ความบันเทิงทางใจกับทีมงานอันเก๋ไก๋สุดสวยสุดหล่อของพรพรรณ พรทวีสำหรับคืนวันนี้ภูมิใจเสนอท่านจากในท้องเรื่อง ลบรอยแค้น ติดตามชมครับ ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลังท่านสุภาพคือดวงตาท่านผู้ชมคือดวงใจปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัยมาตรฐานลิเกไทยแห่งอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีพรพรรณ พรทวีทำการแสดงแล้วจ้ารวมด้วยทีมงานคุณพ่อส้มเช้าเป็นสะพานสายชนพิสะพานบรรเลงรับรองควบคุมแสงและเสียงโดยคุณมิติสิงห์ปฏิมากร
อ้าว เฮ้ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
สำหรับฉากแรกนี้จะพาท่านมิตรรักแฟนที่เคารพพบกับดาวร้ายขุนพลคนโก้โอเอกรินทร์พรทวี รับบทบาทเป็นอะไรมีความสำคัญอะไรท้องเรื่องฝากมาด้วยช่วยเชียร์สำหรับดาวร้ายหนุ่มนิสัยดีอีกหนึ่งท่านสำหรับทีมงานพรพรรณ พรทวีครับ
ลุงเดี่ยวก็มานะแม่นะ
หัวใจเด็ดดิ่ง ดังสิงดุน้ำองค์พายุ ขยี พระเมียมนาจเมืองนี้ ด้วยบารมีทั่วรา สั่งให้ทหารนำสารตั้งว่าทูลขอ มหาราณี อยากได้เป็นคู่ สุขี เพราะใจข้านี้ปรารถนา นี่ทหารนำสารไป ป่านนี้ทำไม ไม่มา
หลายวันแล้วพะยะค่ะยังไม่มาเลย
พระองค์กำชับน้อมรับบัญชาเราก็ไม่ชักช้าเทชัย
ต้นรักพรทวีครับท่าน
เสร็จวับรีบกลับมาไว ไม่ทะเลทลายเลิงลาแต่พระองค์จะชังหรือว่าจะชอบอยู่ใน คำตอบสารตรา
สุด
ว่ายังไงพี่ค่ะ
มหาราชา กล้าต่อกรกับข้าพเจ้าพยุคยี ข้าทูลขอราณีกลับไม่ให้ กลับตอบสารถ้ากูอยากได้กูนำหม้อใหม่แขวนคอมา เหมือนมินเกียรติกูพยุคยี
หากเป็นเช่นนั้นพระองค์ยอมไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
มินยัง
พระเจ้าค่ะ
เราหารพร้อมหรือยัง
ณตอนนี้ทหารเสเราทัพพร้อมแล้วรอคำสั่งพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
กรีธากองทัพสู่พม่าเหนือ เป้าหมายที่กูต้องการ คือมหาราณี ถ้าพวกมันขัดขวางฆ่าพวกมันให้สิ้นซาก
รับได้เก้าพระเจ้าค่ะ
ลั่นกองรบ
เชิญเสด็จฝ่าพระบาท
สุดจะแค้นใจ เอ้ยใครจะเท่า ตัว ว ให้เจ็บใจ เออ ราชา กูปรารถนา ดี เอ้ยดังว่า อยากเป็นคู่ การดาเอ้ยเล่งนำทัพไป
น้อมคำนับรับบัญชา
เร่งทำศึกสงคราม
เฮ้ยมีชายใหญ่ ปบปับเมื่อจะรีบไป เออ ในครานี้ สั่งทหารสี่เหล่าทัพเมือ เฮ้ยกำกับเดี๋ยวนี้เข้าลงลันต่อตี
เออ
เจอดีจนได้
ท่านผู้ชมครับ กดทางด้านดินแดนแคว้นพม่าใต้ ย้อนเข้าสู่พื้นแผ่นดินพม่าเหนือองค์กษัตริย์มหาราชาพบกับพระเอกติดดาววาวกังวานครับ รับบทบาทเป็นองค์มหาราชา และคุณยอดหญิงน้ำเพชร รับบทบาทเป็นมหาราณี และ พระเอกก็ได้ดาวได้ดีครับน้องฟิล์มเดือนเด่นดาราพรครับวันนี้รับบทบาทเป็นองค์บาสลอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับกับนางเอกผู้จัดการนางเอกพรพรรณ พรทวีนะครับ รับบทบาทเป็นพระหลานขององค์มหาราชาและมหาราณี พระเอกเอกชัยทองรามหรือเอกชัยพรทวีครับราชครูผู้จงรักภักดี เฟรมวสินทร์พรทวีครับ โออิชิพรทวีน้องฟินพรทวีครับนี่คือ ศิลปินจำนวนของงานการแสดง
พระ ประมิน ปิ่นประมุข พระมีความสุข เสกสรร จึงสุขล้ำสำราญ อยู่ณสถาน ทิ้งท้ายพระมีความสุข กันอยู่ไม่สา ไม่เหสีไม่ห่าง จางหาย พระสดใส ของราศี ด้วยใจ ข้านี้ไม่นาน
มหา ราณี นางนาฏ ประทับบนอาจเรศองค์ ทำตามประสงค์ทุกทุกสิ่ง สมเป็นนางหญิงยิ่งใหญ่
องค์บาสนอง ยุพราช พระเป็นเชื้อชาติราชา ผมมีน้องสาวชื่อสีจันทา ช่างสุขหันษา สดใส
ราชนาลี ผู้มีหลัก รักษายศศักดิ์สูงส่ง เป็นเชื้อหงส์ สงห่วงแหน ไม่เที่ยวโลดเล่น เลวไหล เป็นคติยะ วงญาติ ของจอมกษัตริย์สูงส่ง เป็นนอเนื้อ จอมพง ทุกคนสามสอง เลื่อมใส
ราชครูผู้คุมอำนาจคุมพวกข้าทาสไทยทัพ ยามมีศึกรบเตรียมรับ เราคอยกำกับ ใกล้
ทหารผู้ซื่อถือสัตย์ ไม่ผิด บัญญัติอาญา วินัยอำนาจศาสนา เธอทูลบูชา รับใช้ ถ้าอยากเป็นผู้นำต้องจำไว้นะ ทหารต้อง รักษา วินัย
ถวายบังคมไปค่ะ
นี่คือพื้นแผ่นดินของ
ขอเดชะ จงเป็นแก่มเหสีของเสด็จพี่พร้อมด้วยราชบุตรบาสรองพร้อมด้วยพระหลวงพระหลานหลวงเป็นอย่างไรบ้างพระหลานหลวงของอาเจ้าสบายดีหรือเปล่า
พม่าเหนือ
เจ้าสบายดีอาก็ดีใจด้วย ทุกวันนี้ก็มีความสุขอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็นพระมเหสีของพี่พร้อมด้วยพระหลานหลวงพร้อมด้วยบาสรองและหนำซ้ำยังไม่พอ ราชคร
ขอูเดชะพระเจ้าข้าพระบาทกระหม่อมฉันดูแลราชบุตรบาสลอพร้อมด้วยองค์หญิงศรีจันทรา ลูกชายกระหม่อมฉันมินทาก็ส่งไปเรียนอยู่สำนักดาบเดี๋ยวกลับมาฝีไม้ลายมือดีก็จะให้มาเป็น
อ้าวเฮ้ โปรดก่อนพระเจ้าข้าฝ่าพระบาทบัดเวลานี้กองทัพแห่งแคว้นพม่าใต้กษัตริย์พยุทธยีประชิดติดพระนครพม่าเหนือแล้วพระเจ้าค่ะ
คุณพระช่วย
เจ้าพี่
แสดงว่า เป็นเพราะพี่ตอบสารตามไป การครั้งนี้ ราณีของพี่พร้อมด้วยพระหลานหลวงแล้วก็ราชโอรสราชธิดาเจ้าอยู่แต่ภายในเมืองพี่จะออกทำศึกทำสงครามเจ้าอย่าไปไหนหากแม้ว่าพี่ไม่กลับมาห้ามออกจากแผ่นดินเป็นเด็ดขาด
เจ้าพี่ แต่ว่าเรื่องนี้หม่อมก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะเพคะ
หากแม้ว่าพี่เจรจาได้ก็คงจะได้แต่โดยดีเพราะก่อนนั้นเคย เขากับพี่เคยเป็นเพื่อนกัน อย่าไปไหนดูแลลูกแล้วก็พระหลานหลวงแล้วก็ราชธิดาให้ดีเดี๋ยวพี่
เสด็จพ่อ ดูแลตัวเองด้วยนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จะไปกับทหารเอกผู้พระไทยราชครูเข้าฝากเมียข้าด้วย
เจ้าพี่ พระราชครูพร้อมด้วยน้องหญิงพระหลานหลวง
สั่งให้ทุกคนอยู่ในเมือง
ความจริงแล้วเรื่องนี้มันเกิดก็เพราะว่าพี่พี่คิดว่าครั้งนี้พี่จะไปเจรจาด้วยยังไงฝากหลานไว้ด้วยนะ
อยู่กับพี่นะ ตอนนี้เก้าผมเองมาสลองรู้สึกเป็นห่วงเสด็จพ่อเสด็จแม่เสียเหลือเกินจะขอติดตามเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้ไหมพระเจ้าค่ะอย่าไปเลยน้อง
ไปไม่ได้นะ
ยังไงเก้าผมจะไปพระเจ้าค่ะ
ไปไม่ได้
มันอันตรายอย่าไปเลย
ไป ไม่ได้พระเจ้าค่ะองค์ราชบุตร